เราจะมาตั้งค่าเครื่อง Philips รุ่น ห้าพันหนึ่ง นะครับ วิธีตั้งค่าง่ายๆ เปิดฝาด้านหลังของเครื่องออกมา เราจะเห็นปุ่มในการตั้งค่า กดไปที่ปุ่มนั้นเลยครับ
Change master
ตอนนี้ตัวเครื่องจะให้ใส่รหัส
PIN code and press hash
Master ของเครื่อง ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Setting mode. To change master PIN code, press
ถ้าต้องการเปลี่ยนรหัส Master กดที่เลขหนึ่ง
For user
ถ้าต้องการเปลี่ยนรหัสไปตั้งรหัสลูกลูกย่อย หรือตั้งลายนิ้วมือต่างๆ ให้กดเข้าที่เมนูเลขสอง อันนี้เราจะเปลี่ยนรหัส Master ก่อน
Enter master
ตั้งรหัส Master เลยที่ที่เราต้องการตั้ง ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter again and press hash
ใส่รหัสที่เราตั้งไปเมื่อกี้อีกหนึ่งครั้ง โอเค รหัสโดนเปลี่ยนแล้วถูกเปลี่ยนแล้ว เสร็จแล้วคือกดดอกจัน
To change master
คราวนี้ตัวเครื่องจะวนกลับมาถามเหมือนเดิม การเข้าไปตั้งรหัสต่างๆ คราวนี้เราจะเข้าไปตั้งรหัสพวกลูกย่อย กดที่เลขสองครับ
To enroll user PIN code, press one.
อ่ะถ้าตั้งรหัสลูกย่อยกดที่เลขหนึ่ง ตั้งลายนิ้วมือกดที่เลขสอง
Press three.
ตั้งการ์ดกดที่เลขสาม ตั้งรหัส one time กดที่เลขสี่
Complete settings. Press
เราจะตั้งไปเราจะเข้าไปตั้งรหัสลูกย่อยก่อนนะครับ
Zero. PIN code already exists. Enter two-digit user number and press hash key.
โอเค ใส่รหัส number ที่เราต้องการ
Enter user PIN code
ใส่รหัสที่เราต้องการตั้ง ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enter again and press hash key.
ยืนยันรหัสอีกหนึ่งครั้ง โอเคผ่าน
Succeeded. Continue.
โอเคกดดอกจัน
To enroll user PIN code, press
การตั้งนิ้วกดที่เลขสองครับ
Fingerprint
ใส่ตำแหน่งที่เราต้องการตั้ง ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Enroll your
เอานิ้วสแกนได้เลยครับ
Take away your
ทั้งหมดสี่ที
Take away your finger and take away your finger and
ถ้าผ่านจะขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วกดดอกจันในการปิด อันนี้เราจะเข้าไปที่เลขสามการตั้งการ์ด
Zero. Card already exists. Enter two-digit user
ในการตั้งการ์ดสามารถใช้ระบุตำแหน่งของการ์ด
Swipe your card.
โอเค เราการ์ดแตะได้เลย การตั้งการ์ดสามารถใช้การ์ดที่แถมมากับเครื่องก็ได้ หรือใช้บัตรรถไฟฟ้าได้นะครับ หนึ่งที่ผ่านแล้ว เสร็จแล้วกดดอกจันไป
To enroll user PIN code, press one.
คราวนี้เราจะไปตั้งรหัส one time คือรหัสที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวกดที่เลขสี่
Enter one-time PIN code and press hash key. Fail. Enter. Enter again and press hash key.
โอเค
Enrollment succeeded. Continue settings. Press star key. Complete settings.
โอเคนี่คือการตั้งรหัสเสร็จหมดแล้วนะครับ
To enroll user PIN code,
การปิดก็คือกดปุ่มด้านหลังเหมือนเดิมในการปิด
Setting mode logged off.